สวัสดีครับ วันนี้ Tira Mobile นะครับ วันนี้ครับจะมาสอนวิธีการตั้งค่าปุ่มเปิดปิดเครื่องสำหรับรุ่นวันนี้นะครับก็จะเป็น oppo A3 Pro นะ ปัญหามันก็คือนะครับจะเหมือนกันกับทุกรุ่นเลย เวลาเราจะปิดเครื่องครับต้องใช้ 2 นิ้วในการปิดนี่ครับปิดเครื่องไม่ได้นะ มันก็จะขึ้นคำสั่งเสียงทำให้เราใช้งานลำบากนะครับ ส่วนตัวแอดมินก็ไม่ชอบนะนี่ครับปิดเครื่องนะต้องใช้ 2 นิ้วในการกดปุ่มเร่งเสียง และก็ปุ่ม power นะ มันถึงจะสามารถรีสตาร์ทหรือว่าสั่งปิดเครื่องได้ นี่ครับปัญหามันก็เป็นแบบนี้ มาครับมาดูวิธีการตั้งค่าทำให้มันง่ายขึ้นนะ ตั้งครั้งเดียวก็จบเลย อย่างแรกครับเข้าไปที่การตั้งค่านะครับนี่ครับการตั้งค่าให้เราพิมพ์ที่ช่องค้นหานะครับ พิมพ์คำว่าปุ่มนะปอปาสระอุไม้เอกมอมา ให้เราเลื่อนหาคำว่าปุ่มเปิดปิดเครื่องนะครับ เลื่อนขึ้นมานิดนึงนะครับนี่ครับ กดเข้าไปเลยนะ ปุ่มเปิดปิดเครื่องนี่ครับ สังเกตนะครับมันจะกระพริบอยู่ที่ปุ่มเปิดปิดเครื่องนะครับ กดเข้าไปอีกทีนึงนี่ครับพอถึงหน้านี้นะครับ แสดงว่าเรามาถูกทางนะ กดปุ่มเปิดทับปิดค้างไว้ติ๊กไปเลยครับนี่ครับ ให้เราเลือกไปที่ด้านบนนะครับ เมนูปิดทับเปิดเครื่องนะครับมาลองปิดเครื่องดูโดยใช้นิ้วเดียวนี่ครับง่ายไหมครับ แค่นี้ก็เป็นอันเสร็จเรียบร้อยนะครับ เราสามารถที่จะรีสตาร์ทหรือว่าสั่งปิดเครื่องได้อย่างรวดเร็วนะครับ มาดูกันครับว่าเราจะใช้คำสั่งเสียงใช้ตรงไหนนะ กดปุ่ม Home แช่ไว้แล้วก็พูดได้เลยนะครับนี่ครับ เปิด YouTube นี่ครับ เครื่องก็จะทำการเปิด YouTube ตามคำสั่งเสียงที่เราสั่งเข้าไปนะนี่ครับรอนิดนึง ก็สามารถดู YouTube ได้เลยนะครับ โดยไม่ต้องกดเข้าแอปพลิเคชัน YouTube ใช้คำสั่งเสียงแทนนะครับ ก็สะดวกอีกแบบนึง ก็ขอบคุณเพื่อนๆที่รับชมนะครับ ถ้าชอบคลิปแบบนี้ฝากกดไลค์กดติดตามช่อง Tira Mobile ไว้ด้วยนะครับ มีสาระอะไรดีๆ มือถือเข้าใหม่ ซ่อมมือถือ แก้ปัญหามือถือจะมาทำให้ดูเรื่อยๆนะครับ ขอบคุณที่รับชมครับ